สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆคนโสดชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของคุณประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะคะ คนโสดสนิทชาวมังกรนะคะ แม่หมอใช้ไพ่ทาโร่ ออราเคิลและโหราศาสตร์ไทยในการทำนายค่ะ เป็นการทำนายรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หยิบแต่สิ่งดีๆไปนะคะ สิ่งไหนไม่ดีต่อใจทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะ แม่หมอเปิดไพ่บางส่วนขึ้นมาแล้วนะคะ คนโสดสนิทชาวมังกร เป็นยังไงบ้าง วันนี้แม่หมออัดคลิปวันที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ จะเป็นช่วงที่ ดาวประจำตัวของคุณนั้นเดินหน้าเป็นปกติเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 8 เนาะนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ พลังงานภาพรวมของเดือนนี้ขึ้น Nine House ค่ะ Exploration นะคะดาวศุกร์ค่ะ โคจรย้ายออกจากการเล็งกับดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็โคจรมายังเรือนที่ 9 นี้นะคะ ดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้ได้มาตรฐานนิดนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนการ เจ้าเรือนปุตตะ แล้วก็ การงานของคุณ มันจะมีโอกาสที่คุณจะได้เล็งกับดาวราหูนะคะ เจ้าเรือนการเงินในเรือนสหัชชะ เดินทางหาเงินคนโสดสนิทชาวมังกรคะเดินทางไกลนะคะ เป็นช่วงเวลาของการ มีแรงกายแรงใจมากขึ้นในการที่จะขับเคลื่อนนะคะ การสร้างฐานะความมั่นคงให้กับตนเองนะคะ บางคน plan ในการเรียนต่อด้วยเนาะนะคะ เรียนต่อด้วย ส่วนดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรเข้ายังเรือนลาภะนะคะ ในตำแหน่งนี้เป็นบ้านคู่ศัตรูเล็งกับดาวยูเรนัสจรและดาวทะเกตเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่ามันจะเป็นช่วงที่ดาวทำมุมถึงกันในแง่ของความโชคดีนะคะ ในแง่ของความโชคดีที่คุณจะแบบอยากทำอยากได้อยาก launch project รู้สึกว่าอยากทำสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งใหม่ๆ มันจะมีไอเดียนะคะ ไพ่ใบต่อมาคือ Libra ค่ะ Balance นะคะ สมดุลก็คือจะเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์เนาะดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนมรณะเล็งกับดาวพฤหัสบดีบนท้องฟ้าในราศีตุลนะคะ เห็นไหมคะ มันแปลว่าการ ราศีตุลของคุณเนี่ยคือเรือนการงาน แสดงว่าคุณกำลังจะมีความโชคดีในเรื่องของการงาน มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ4ตอนนี้ค่ะที่โคจรมาเล็งกับดาวอาทิตย์เนี่ย ในราศีตุลเนี่ยได้ราชาโชคนะคะ แล้วก็เป็นเกณฑ์พิเศษของชาวมังกรคนโสดด้วยคืออุดมเกณฑ์อัมพุจร เวลาที่ดาวพฤหัสเล็งกับดาวอาทิตย์จะได้โชคใหญ่ เป็นโชคจรนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นช่วงตั้งแต่กลางเดือนที่ผ่านมาไปจนถึงประมาณวันที่ 17 พฤศจิกายน คุณจะมีโชคเกิดขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงาน ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริมคุณนะคะ เป็นที่รักของผู้ใหญ่นั่นเองนะคะเพื่อนๆ ที่เรามาดูในเรื่องของพลังงานตัวตนของคุณบ้าง ได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญเห็นไหม ดาวตัวตนของคุณเข้าไปยังเรือนการเงิน ถือเหรียญไหมล่ะ <laughs> ถือเหรียญนะคะ คนโสดสนิทกำลังปังในเรื่องของหน้าที่การงาน บางคนได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนได้รับโปรเจกต์ใหม่ หรือเป็นที่นิยมชมชอบกับผู้หลักผู้ใหญ่ไง ถึงบอกว่าแต่ว่ามากน้อยเพียงใดมันจะขึ้นอยู่กับดาวพื้นดวงส่วนบุคคลของคุณด้วยนะคะ แล้วก็ดาวที่ทำมุมถึงกันด้วย แต่ใดๆก็ตามแม่หมอมองว่ามันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกรคนโสดสนิทกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนนะคะ ช่วงของการ ฮึบนะคะ ก่อนหน้านี้เราอาจจะย่อ นะคะ เพื่อย่อเขย่งแล้วกระโดด เวลาดาวประจำตัวถอยหลัง 4-5 เดือนที่ผ่านมาคือย่อนะคะ คือย่อ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เขย่งและกำลังกระโดดนะคะ เพราะฉะนั้นตัวตนของเราเนี่ยกำลังทีนี้ในเรื่องของความรักล่ะ <laughs> กำลังมองหาความรักใหม่ด้วยนะคะเนี่ยหรือคุณอาจจะเจอคนที่ถูกใจก็ได้ จริงๆชาวมังกรคนโสดจะเป็นคนมีเสน่ห์ มังกรจะเป็นคนหน้าตาดีนะคะนี่ไม่ได้อวยนะคะ เท่าที่สังเกตเนี่ยมันจะมีความ หน้าตาดีในแง่ของ มันจะมีความอบอุ่นนะคะ คุณจะมีความอบอุ่น จะมีความเป็นผู้ใหญ่ จะมีความมีระเบียบวินัย จะมี แล้วก็จะมี ถ้าไพ่ทาโร่มันจะเป็นไพ่เดวิลเนาะ จะมีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้ ในอดีตที่ผ่านมาคนโสดสนิทไปเจออะไรมาบ้าง แต่ energy ตรงนี้เรารู้สึกว่าคุณ let go แล้วนะ เพราะว่าไพ่เด็กถือเหรียญแปลว่าคนที่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ไพ่6ถ้วย ความสัมพันธ์ของคุณในอดีต อาจจะมีเรื่องของคนเก่าๆกลับมานะคะ บางคนไปเจอความสัมพันธ์แบบเพื่อน เพื่อนที่มากกว่าเพื่อน เพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน บางคนเป็นเพื่อนกันนะคะ บางคนมีเรื่องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามามีอิทธิพลในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ บางคนเป็นเรื่องของมือที่3ได้ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณคนนึงเป็นค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้ใหญ่ส่วนอีกคนนึงอ่ะจะมี energy เหมือนเด็ก หรือยังรักสนุก หรือยังรักการปาร์ตี้สังสรรค์ หรือยังรักการออกสังคม รักการกินเที่ยวกินดื่มอะไรประมาณนี้นะคะ เลยทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันมีเขาเรียกอะไร energy ไม่เท่ากันนะคะ ก็เลยทำให้ต้องเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้นะคะ ทีนี้ เรามาดูกันว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ใหม่ๆในเดือนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ แม่หมอเปิดไพ่มาแล้ว มีพลังงานของ8ดาบ ใบแรก ดาวคู่ครองคนรักของคุณคือดาวพระจันทร์นะคะ เรือนปัตตานีของคุณ ในช่วงต้นเดือนและปลายเดือนเขาโคจรเข้าไปยังเรือนอรินะคะ อริแปลว่าการงาน นะคะ แปลว่าการแก้ไขปัญหา ส่วนกลางเดือนเนี่ยโคจรเข้าไปยังเรือนลาภะ มันแปลว่าเรือน6กับ11 มันเป็นเรือนนอกบ้าน เพราะฉะนั้นตัวตนของเขาเนี่ยอยู่ในจุดที่เขา เขาเรียกว่าอะไรค่อนข้างที่จะมี ความเหนื่อยนะคะเหนื่อยแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกอึดอัด นะคะอึดอัดบ้างเป็นคนค่อนข้างคิดมากเพราะว่าอาจจะอยู่ในช่วงที่โดนจำกัด นะคะหรือมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ตัวเขา อาจจะเก็บตัวนะ The Hermit อาจจะเป็นช่วงที่คือตัวเขาเนื้อหอมนะคะเนื้อหอมเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็น3กับเขาเนาะศุกร์3ศุกร์เป็นปฐมเกณฑ์อยู่แต่ว่าได้ตำแหน่งน้อยตำแหน่งนิดนะคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นช่วงที่เหมือนกับคนคนนี้จะ อาจจะเก็บตัวนะคะปลีกวิเวกเพื่อทำอะไรอ่ะเพื่อทำงานนะเพื่อทำงานเพื่อแก้ไขปัญหานะคะหรือบางคนอาจจะมีการเดินทางนะคะไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดเนี่ยค่ะชิ่งสองของเขาเนี่ยมันคือเรือนแบบนอกบ้านอะนอกบ้านมันคือการที่เราไปทำงานไงเวลาเราออกไปนอกบ้านคือเราไปทำงานเราไปเที่ยวเราไปไหนก็คือนอกบ้านเราทั้งหมดใช่ไหมคะทีนี้มีไพ่6ถ้วย คนคนนี้เป็นคนที่ มีความอบอ้อมอารีเนาะ คือดาวพระจันทร์อ่ะเขาเป็นเรือนของราศีกรกฎคู่ครองของคุณเพราะฉะนั้นเรือนกรกฎเนี่ยจะเป็นเรือนพันธุของดวงโลกจะมี personality จะมี ตัวตนที่ เขาเรียกอะไรมีความเอื้ออาทรมีความเป็นคุณแม่นะคะมีความรักบ้านรักครอบครัวอาจจะรักเด็กด้วยสำหรับบางคนนะคะไพ่หกถ้วยยังสื่อถึงคนที่มีความอบอ้อมอารีนะคะแล้วก็มีความ เย็นเพราะเขาเป็นแม่ธาตุแต่ว่าเวลาร้อนขึ้นมาก็จะกลายเป็นสึนามินะคะเพื่อนๆ <laughs> Queen of Pentacles เป็นคนมีความมั่นคงเป็นคนอาจจะมี Queen เหรียญมีฐานะทางการเงินที่มั่นคงอาจ จะทำงานมาระดับหนึ่งคืออาจจะเป็นช่วงวัยกลางคนขึ้นไปนะคะถึงคืออายุ กลางคนขึ้นไปเนาะนะคะหรืออาจจะมากคุณไปเลย10ปีบวกลบนะคะประมาณนี้ มี2ดาบด้วยเขาน่าจะอยู่ในสถานการณ์ของการที่เลือกอยู่ลังเลใจอยู่หรือคลุมเครืออยู่อาจจะมีคนคุยอยู่ก็ได้บางคนอาจจะมีคนเก่าๆกลับมาได้หรือว่าคนคนนี้มีความคล้ายคลึงกับคนเก่าๆของคุณก็ได้นะคะเหมือนนึกภาพออกไหมว่ามันจะมีคำพูดที่เขาบอกว่าทำไมเวลาฉันเจอคนคนนี้เจอแฟนใหม่เจอคนใหม่เจอคนคุยใหม่ มันเหมือนกับคนเก่าของฉันจังเลยนั่นแหละคือสเปคของคุณเพราะว่าคู่ครองของคุณเป็นแบบนั้นนะคะแล้วถ้าเกิดแบบไม่อยากเจอคนแบบเดิมต้องทำยังไงต้องเปลี่ยน mindset นะคะต้องเปลี่ยน mindset ต้องเปลี่ยนมุมมองแล้วจะดึงดูดคนที่แปลกกว่าเดิมคนที่ไม่เหมือนคนเดิมนะคะเข้ามาทีนี้ตัวเขาเนี่ย เหมือนกับอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกนะคะหรือว่าเขาต้องการเลือกเขาอาจจะมีคนคุยแต่ว่ามันไม่ชัดเจนนะคะมีดาวพระจันทร์อยู่ข้างหลังน่าจะไม่มีสถานะนะคะ บวกกับตัวเขาก็โฟกัสไปกับเรื่องของการงานนะคะแล้วก็ อาจจะอยากอยู่อย่างสงบก็ได้หมายความว่า บางคนอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดอะค่ะ ลงวาเคชั่น หรือว่าอาจจะนอนอยู่บ้านดูซีรีส์อ่านหนังสืออย่างเงี้ยค่ะ เรามาดูกันว่าถ้าเขาเข้ามาเขาจะ take action ยังไงบ้างนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวกันลัคนากันนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ อัศวินถือถ้วย คิงไม้ Wheel of Fortune Queen เหรียญ คิงดาบ ไพ่นิ่งหมดเลย แต่เป็นไพ่ใหญ่ 3-4 ใบนะคะ ค่อนข้างนิ่งเนาะ ขอขยายหน่อย 8 ดาบ อึดอัดเรื่องอะไร ถูกแทงข้างหลังมาค่ะ ปลดล็อกตัวเองให้เป็นอิสระ ค่อนข้างมีความมั่นคงกับความรัก ในแง่ของการที่ว่าถ้าเจอใครสักคนหนึ่ง ฉันก็จะรักสุดใจเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่เวลาเจ็บฉันก็สาหัส ทีนี้หากเขาเข้ามาเขา take action ยังไง แม่หมอมองเห็นถึงพลังงานของความนิ่งมากนะคะ แสดงว่าจุดโฟกัสของเขาเนี่ย มันคือเรื่องของการงานเป็นหลักเลยนะคะ น่าจะมีการทำ เขาเรียกอะไร มีค่าใช้จ่ายที่เหมือนเขาน่าจะโฟกัสกับเรื่องของครอบครัว โอเค แม่หมอเปิดขยายนะคะ เป็นคนค่อนข้างเก็บความรู้สึกอะ แล้วก็ เขาน่าจะเจ็บมาเยอะอะ มันเลยทำให้เขา ยังไม่ไว้วางใจใครในช่วงนี้ แม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะคะ น่าจะเจ็บมาเยอะ อยากมีครอบครัวที่มั่นคงนะคะ กำลังปรับสมดุลในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของ การงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวค่ะ กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ มองหาความสัมพันธ์ใหม่ๆ คืองานมันมั่นคง แต่ว่าภายในเนี่ยไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ นึกภาพออกไหมคะ เหมือนภายนอกเรามองเห็นคนนิ่งๆ เหมือนเขาไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไร ไม่ จริงๆแล้วพอมารู้อีกทีนึง อ้าว ไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะ เป็นช่วงเวลาของการที่กำลังคิดในเรื่องของการลงทุนการต่อยอดความสำเร็จเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมนะคะ เรื่องของการทำบุญแล้วก็สันติสุขอยากอยู่อย่างสงบอาจจะกำลังอยากลงทุนหรือว่าอยากทำบุญก็ได้ แม่หมอมองว่าเป็นช่วงของการอยาก invest อะไรบางอย่างมันเป็นไพ่ที่แบบแปลว่า invest นะคะคือการลงทุนนะคะอยากลงทุนคิดนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะ พอชิ้นที่2ดาวราหูเข้าไปอยู่เรือนสุภะของเขา สุภะมันแปลว่าความสงบ แปลว่าวัดแปลว่าที่ที่มันสบายใจอยู่และสบายใจเราก็ไปวัดถูกต้องไหมเวลาคนทำบุญไปไหนคะไปวัดเพื่ออะไรคะต้องการความสบายใจถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาดาวราหูเข้าเรือนสุภะยังแปลว่าการเรียนต่อระดับสูงและต่างประเทศด้วย เนี่ยคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยเรื่องของการเงินเอาเงินไปทำอะไรดีเอาเงินไปลงทุนที่ไหนดีนะคะ Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หลักผู้ใหญ่ความสงบ เป็นพลังงานของการให้เนี่ยเรื่องของ connection เพื่อนฝูงสังคมการติดต่อ และดาวราหูเข้าไปอยู่ในเรือนนี้ของเขามันก็กลายเป็นว่าตัวเขาเนี่ยจะโฟกัสไปกับสิ่งสิ่งนี้ทีนี้แล้วความรักล่ะเป็นเช่นไร Wheel of Fortune มาแสดงว่าคนคนนี้ถ้า สมมุติว่าถ้าเขารักใคร เขาจะ เป็นเหมือนกงล้อแห่งโชคชะตาที่จะพัดพาความสุขมาให้กับคนที่เขารัก นะคะ หากเขาเป็นช่วงวัยกลางคนนั่นแปลว่าตัวเขาน่ะมีความมั่นคงในชีวิตระดับหนึ่งที่เขาจะสามารถดูแลใครสักคนหนึ่งได้คนคนนี้ค่อนข้างเสียสละให้กับครอบครัวและเป็นคนที่รักครอบครัวมากนะคะแม่หมอรู้สึกเช่นนั้นและ energy ไพ่ขึ้นมาแบบนั้นดาวเดินแบบนี้ ดาวสุภามันแปลว่าการทำอะไรโดยไม่หวังผลประโยชน์ในแง่ของการที่ว่า เราจะสามารถเสียสละอะไรบางอย่างของเราเพื่อชื่อเสียงและความสำเร็จของตัวเราเหมือนเวลาเราไปทำงานมูลนิธิหรือว่าเราไปช่วยเหลือสังคมอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยมันจะทำให้เราจะอยาก เข้าไปอยู่ในกลุ่มสังคม มันจะเป็นกลุ่มสังคมที่กว้างขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะควีนเหรียญและคิงสอแต่ตัวเขาน่ะก็จะมีความแบบ ชาร์ปในตัวเองอะแม่หมอเปิดขยายคิงดาบคือไพ่มันนิ่งหมดเลยนะคะแม่หมอต้องเปิดขยายเยอะหน่อย8 ดาบ เด็ก7ถ้วยมาอีกแล้ว มันเหมือนกับตอนนี้เขาอะ ต้องการทวงความยุติธรรมอะไรบางอย่างให้กับตัวเขาเนาะ7เหรียญแสดงว่าตัวเขาเนี่ย เรามองว่าหากคนคนนี้เข้ามานะคะ ดาวประจำตัวคุณและเขาจะไปตรีโกณกันในเรือนนอกบ้านในเรือนการทำงาน แสดงว่าคุณจะเจอกันจากการทำงานในข้อที่1 2 การเดินทาง นะคะ หรือในเรือนที่ ผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้ Energy ไพ่ขึ้นไพ่ผู้ใหญ่หลายใบเนาะแสดงว่า มันเหมือนจะต้องมีพ่อสื่อแม่ชักอะค่ะประมาณนี้ที่คอยแบบ support เราหรือว่าแนะนำให้อะไรประมาณนี้นะคะ หากเพื่อนๆกำลังตามหาคนที่มีความดูเหมือนสุขุมเนาะมีความสุขุมมีความเป็นผู้ใหญ่มี energy ของคนที่ นิ่งๆแล้วก็ แต่เขาเป็นคนขี้น้อยใจเนาะเขาจะมีมุมน่ารักน่ารักเหมือนเด็กๆนะคะที่อยากให้คนดูแลเอาใจ ภายนอกเขาอาจจะนิ่งๆเขาอาจจะไม่ค่อยพูดในช่วงเดือนนี้นะคะเพราะว่าเขาค่อนข้างอึดอัดแล้วก็เขาอาจจะเจ็บมาค่ะ หรืออาจจะไม่สบายอยู่ก็ได้ นะคะอาจจะเพิ่งฟื้นไข้อะไรพวกนี้นะคะ คนคนนี้คือตอบโจทย์แต่คนคนนี้จะให้ความมั่นคงให้กับคุณได้แล้วก็จะเหมือนเป็นที่พึ่งทางใจเป็นคู่คิด ทางธุรกิจให้กับคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มันจะมีการสัมพันธ์ระหว่างมันจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย Wheel of Fortune อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธนูนะคะชาวกันลัคนากันชาวมีนกรกฎพิจิกไพ่ถ้วยขึ้นหลายใบนะคะ แล้วก็ ค่อนข้าง นิ่งสุขุม เยือกเย็น แต่อาจจะต้องถามเอาใจเขาหน่อยเนาะนะคะเขาชอบคนดูแลคนเอาใจ <laughs> คนคนนี้ตอบโจทย์ค่ะ แต่เวลานางดุนางก็เหมือนแบบ ความเป็นธาตุน้ำนะแต่มันก็ไม่ใช่น้ำมันจะกลายเป็นสึนามิค่ะเวลาดุ <coughs> มันก็เป็นแม่ธาตุเนาะ โอเคค่ะไปต่อเลยเรามาดูพลังงานเอาคำกันค่ะ ดาวพระเกตกับดาวยูเรนัสจรโคจรไปยังเรือนการงานของเรือนลาภะของเขาอะ แสดงว่า มันจะเป็นช่วงที่ มันจะมีเรื่องที่กระตุ้นเรื่องของ connection นะคะแล้วก็ การแสวงหาลาภผลความสำเร็จให้กับตัวเอง นะคะ มันเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องขององค์กรภายใน ผู้หลักผู้ใหญ่หรือสายงานหรือหน่วยงานอะไรพวกนี้ค่ะ และตัวเขาก็จะต้องไปเจอกับสังคมใหม่ๆ กลุ่มใหม่ หน่วยงานใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ สำหรับคนที่ทำงานแล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ พลังงานดาวคำเป็นเช่นไร มีพลังงานของ10ดาบ 3เหรียญ 4ดาบ 4ถ้วย แล้วก็9ถ้วย10ดาบบ่งบอกว่าเพื่อนๆคนโสดสนิทชาวมังกร บางคนอาจจะยังมีแผลใจอยู่ อาจจะยังเจ็บอยู่ก็ได้ หรือบางคนยังเจ็บยังไม่พร้อมที่จะเริ่มใหม่ หรือคุณอาจจะมีแผลใจ ที่ลึกก็ได้ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาของความขยัน อยากทำงานนะคะ เป็นช่วงเวลาของการอยากทำงาน อยากโฟกัสไปกับเรื่องของการทำโปรเจกต์ การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ปุตไตแปลว่าโปรเจกต์ใหม่ งานใหม่ หรือการทำกิจกรรมสนุกสนานกับคนรอบตัวกับเด็กๆก็ได้นะคะ ลูกหลานบุตรบริวาร สี่ดาบ มีความเหนื่อยเกิดขึ้น เดือนนี้มันเหมือนกับว่าอาจจะยุ่งๆวุ่นๆ ตัวเราก็อยากจะพัก แต่มันพักไม่ได้ <laughs> นะคะ เพราะว่างานเข้าเยอะนะคะ 4ถ้วย เป็นช่วงเวลาของความแบบถามว่ามีคนเข้ามาคุยไหม มันมีคนเข้ามาคุยนะคะ มันมีคนเข้ามาคุย แต่ว่ายังไม่เจอคนที่ถูกใจไหม นะคะ อาจจะยังไม่เจอคนที่ถูกใจ ยังเป็นช่วงที่แบบ enjoy การใช้ชีวิต enjoy your life 9ถ้วยนะคะ 9ถ้วย เป็นช่วงเวลาของการที่แบบ มีความสุข มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เป็นช่วงที่แบบ อยากจะเลือกนะคะ อยากจะเลือก กล้องมันไม่โฟกัสนะคะเพื่อนๆ <laughs> โอเค อยากจะเลือก อยากจะ เขาเรียกอะไรอะ ยังไม่ปิดโอกาสให้ตัวเองอะ แม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะคะ มันเหมือนเป็นช่วงที่เพื่อนๆยังไม่ปิดโอกาสให้กับตัวเอง ใครเข้ามาแล้วก็อยากคุย นะคะ อาจจะต้องรอให้ช่วงที่ดาวศุกร์ โคจร เล็งกับดาวพฤหัส คือถ้าสมมติว่าเดือนนี้เพราะศุกร์เล็งกับราหูเนาะ มันเหมือนว่าถ้าคุณเดินทางอ่ะ คุณอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งแหละ แต่มันจะทำให้คุณอ่ะรู้สึกแบบ ด้วยความที่เขาไม่ได้มาตรฐาน ดาวศุกร์ไม่ได้เข้มแข็งอะค่ะ มันจะยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ระยะยาว 6-8 มันคู่แห่งความลุ่มหลง บางทีเหมือนมันจะโอเคอะแต่มันเหมือนจะโอเคมัน work อะแต่สักพักเดี๋ยว มันอาจจะไม่ใช่เหมือนที่เราคิดก็ได้ เราอย่าเพิ่งให้ใจใครเร็วนะคะ ให้คุยคุยไปก่อน บางคนอาจจะแบบ บางคนอาจจะกำลัง ต้องทำอะไรบางอย่าง ในการที่คุณจะได้รับลาภผลเดือนนี้ คุณอาจจะต้องแก้ปัญหาให้คนอื่นก่อน คุณถึงจะได้รับลาภผล ระวังการถูกหักหลังหรือแทงข้างหลังจาก คนรอบตัว อันนี้ในเกณฑ์ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารกลุ่มคู่กันนะคะ ในเรือนลาภะ มีไพ่10ดาบไหมหมอขออนุญาตแจ้งนะคะ แต่ถามว่าแล้วตัวเราอะ เป็นเกษตรและมั่นคงเข้มแข็งนะคะแม่หมอมองว่า เอาอยู่ต้านได้นะคะ ไม่ได้เกินต้านนะคะ ต้านได้ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ชาวมังกรคนโสดสนิททุกคนเลยนะคะ โดยรวมการเงินกลับมาดีเนาะ งานก็มีแล้วก็คืบหน้าได้ ตัวเราก็มีความเข้มแข็งขึ้น ส่วนเรื่องของหัวใจค่ะ ก็ยังไม่ปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอใครเนาะนะคะ เพราะว่าตัวเชื่อว่ามังกรเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกอะถ้า เลือกหมายความว่าไม่ได้แบบว่าเลือกเยอะว่าต้องแบบนั่นนู่นนี่ไม่ใช่นะ เลือกคนที่จะเข้ามา support และเกื้อกูลเราได้ นะคะ คือ สิ่งที่คุณ เนื่องจากคุณเป็นธาตุดิน ธาตุดินจะต้องการความมั่นคง ถ้าคนที่เข้ามา เขาเรียกหล่อๆแหละๆ <laughs> ใช่ไหม มาแบบไม่จริงจัง มาแบบคุยเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย คุณคุยนะ คุณคุยได้ แต่คุณก็ไม่ได้ให้ใจ คุณอาจจะไม่ได้สาน หรือคุณอาจจะแบบ รักษาระยะห่างเท่านั้นอะไรประมาณนี้ แม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะคะ ในเดือนนี้ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆคนโสดสนิทชาวมังกรนะคะ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนได้รับข้อความที่ไม่ดีต่อใจแม่หมอต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่คือการทำนายรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กันด้วยค่ะ ท่านไหนต้องการปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์ ID มาได้เลยนะคะ รายละเอียดที่ช่อง description ด้านล่างใต้คลิปค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ